กระจับเมืองเหน่อนะครับเช้านี้มาเก็บต้นกระจับเหมือนเดิมนะครับออเดอร์ทั้งหมดนะครับสามจังหวัดรวมกันทั้งหมดเจ็ดสิบต้นนะครับส่งตามนี้เลยนะครับ ผลงานนะครับมาดูกัน ต้นกระจับเขาควายที่เราจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับเป็นไซส์ใหญ่เท่าๆฝ่ามือแบบนี้เลยนะครับ ใบเขียวนะครับเขียวมาก แล้วก็ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับเอามือลูบๆได้เห็นไหม มันจะมีความคล้ายคลึงกับใบเลื่อยนะครับ นี่ดูเพลินๆเหมือนจะคมนะแต่เราเอามือสัมผัสได้เลยนะเห็นแบบนี้ มันนิ่มนะครับนิ่มมาก นี่นี่ นิ่มนะครับนิ่มมากๆเลย รากฝอยนะครับจะมีความคล้ายคลึงกับสาหร่ายนะครับ เป็นภูๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือรากฝอยของต้นกระจับนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าลำต้นนะลำต้นของต้นกระจับนะครับความยาวจากยอดถึงนะครับปลาย ก็คือรากที่เราตัดไปเนี่ยประมาณสองฟุตนะครับจะได้ปลูกกันง่ายๆนะครับ ต้นกระจับมันจะงอกใบขึ้นมาบริเวณตรงกลางลำต้นนะครับเป็นม้วนแบบนี้ไหมแล้วก็ค่อยๆแผ่ออกมานะครับ ด้านหลังลำต้น นี่ ก้านนะครับก้านจะ พองน้ำนะครับเรียวขึ้นมาแล้วก็พองน้ำตรงกลางนะครับถ้าปลูกน้ำตื้นนะครับตรงนี้จะพองน้ำแต่ถ้าปลูกน้ำลึกเช่นในสระนะก้านจะเรียวนะครับเรียวแบบนี้ขึ้นมาเลยไม่พองน้ำนะครับเรียวตลอด ต่างกันแค่นี้นะครับต้นกระจับเราปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของต้นกระจับนะครับมันสามารถขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ มันขยายพันธุ์โดยวิธีนะครับแตกต้นใหม่เนี่ยต้นอ่อนหรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่าไหลนะครับ ออกจากบริเวณลำต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเห็นปะ แซมขึ้นมาบริเวณลำต้นจริงๆนะครับขึ้นมาต้นนี้นะครับ ค่อนข้างจะขยายพันธุ์ไวนะครับ ขยายพันธุ์ไว เดี๋ยวยกต้นนี้มาให้ดูนะครับ นี่มันจะออกบริเวณตามข้อใกล้ๆยอดนะครับจะมีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะกลายเป็นต้นกระจับนะครับ นี่ มีเยอะมากนะครับเดี๋ยว เราล้างเสร็จแล้วนะครับล้างเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็นมัดละสิบนะครับ จะได้ง่ายต่อการแยกน้องถุงนะครับ เหมือนเดิมนะครับหากใครต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับเราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับปักตะกร้าไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ